ว้าว สวัสดีค่ะ มีนกด้วยนะคะตอนนี้ นี่อุ๊ย แสงดีมาก เดี๋ยวจะพาไป ลงหาด จะไปกินอะไรกันดี อุ้ย ลืม มาม่า กินไหม กินก่อนเดี๋ยวเจ็บคอ ไปเดี๋ยวจะพาไปนะ ไปกินกาแฟแล้วก็ไป เต้น TikTok ฮัลโหล แดด อันนี้เป็นแบบป่ากล้วยเลยนะคะ เดี๋ยวหลบแดดกันนะ เดินแบบหลบแดดไป เรื่อยๆ ก็จะเป็นต้นไม้ แล้วก็ไป กินข้าว <laughs> อยู่ตรงนู้น